แล้วหลังคาสูงเครื่อง 3,000 ปี 46 ขนมนะครับ ขนมนะฮะ
กะหรี่ปั๊บ
ห่อละ 10 บาท ไอ้กะหรี่ปั๊บ
มีห้าชิ้น
นะฮะ มีห้าชิ้นต่อถุง ถุงละ 10 บาท ใครต้องการสั่งได้ครับ ทำบุญทำทานนะฮะ ทานเข้าปากอร่อยถึงญาติ ถึงพี่น้อง
<laughs> บ้านเลขที่ 30/2
พิกัดที่บ้านป้านิด นี่ไงเนี่ยคนทำ
ซอยอนามัย รู้จักโลด
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
สั่งเลย
สะอาดสะอ้านครับ ฮะ โอเคครับผม ผ่าน
อย.
อย.
ผ่านแล้วเนาะ
ครับผม
ไฟจนฮ้อน
ครับผม ไม่มีเส้นผงเส้นผม แต่ว่าเขาทำได้สวย ถ้าทานแล้วอร่อย ไส้ถั่วเหลืองนะครับ นะฮะ นี่ไส้ถั่วเหลืองข้างใน โอเค ถ้าอยากสั่งซื้อสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวบริการส่งนอกพื้นที่บวกอีก ระยะทางแล้วแต่ระยะทางนะครับ